يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันตินะครับจงประสบแก่ท่านผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับผ่านทางยาตีมทีวีนะครับรายการที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้นะครับเป็นรายการสลามล้านนานะครับช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนามีผมชุมพลศรีสมบัติครับ
ครับผมเลิศชัยคำครับ
ครับหลายๆเรื่องราวนะครับที่เราได้ ส่งผ่านไปยังพี่น้องนะครับผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับก็เป็นเรื่องราวของคนทางล้านนานะครับวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมล้านนานะครับหลากหลายเรื่องราวหลากหลายวิถีวัฒนธรรมนะครับที่เราได้เห็นนะครับเรื่องนอก
ครับรวมทั้งข่าวสารของพี่น้องมุสลิมของจังหวัดเชียงใหม่ครับผมครับ
ครับผมก็หลายเรื่องราวหลายองค์กรนะครับซึ่งเราจะพยายาม นำเรื่องราวของหลายองค์กรในจังหวัดเชียงใหม่นะครับมานำเสนอพี่น้องนะครับวันนี้ครับกองทุนซะกาตจังหวัดเชียงใหม่นะครับเชิญผู้รับผิดชอบนะครับซะกาตในพื้นที่มัสยิดนะครับเข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจงแนวทางในการแจกซะกาตปี 2564 แล้วก็ปีถึงปี 2565 นะครับของฝ่ายสังคมสงเคราะห์นะครับฝ่าย ต่อยอดอาชีพนะครับแล้วก็รายงานผลการจ่ายซะกาตปีที่ผ่านมานะครับโดยมีนายยงยุทธยานะนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับ
งานนี้เป็นการมาร่วมกันเพื่อพิจารณาหลักการและวิธีการในการแจกจ่ายซะกาตของปีต่อไปครับผมซึ่งจะเป็นการพัฒนาบุคลากรให้เป็นตัวอย่างในการพัฒนาในโอกาสต่อไปครับผมครับ
ครับเราลองไปชมบรรยากาศในการ ประชุมในครั้งนี้นะครับว่า มีการประชุมแล้วก็มีการอู้คุยกันเรื่องใดบ้างนะครับเชิญติดตามรับชมครับผมการทำงานที่ผ่านการมุชารัตหรือการประชุมย่อมมีบารักัตหรือความมีสิริมงคลเป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากองทุนซะกาตจังหวัดเชียงใหม่เชิญผู้รับผิดชอบดูแลซะกาตในพื้นที่ร่วมประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจในการคัดกรองผู้มีสิทธิ์รับซะกาตแต่ละประเภทที่เหมาะสมและสร้างความเข้าใจในการจัดการการทำงานเพื่อเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ครับวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้นะครับเพื่อชี้แจงให้กับคณะกรรมการ กองทุนซะกาตระดับชุมชนหรือว่าระดับมัสยิดนะครับให้มีความรู้ความเข้าใจนะครับเพื่อที่จะเอาไปถ่ายทอดให้กับผู้ขอรับซะกาตนะครับเพื่อที่ผู้ขอรับซะกาตนะครับจะได้ มีความเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นเรื่องของอาชีพนะครับเราก็จะมีการ เขียนโครงการนะครับในส่วนของการต่อยอดอาชีพเพื่อเป็นกระบวนการคิดแล้วก็พัฒนาในส่วนของการต่อยอดอาชีพนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขอนะเพื่อ จะขอไปวันๆนะครับเรามาขอมาเพื่อให้เราเนี่ยกลับมาเป็นผู้ให้นะครับเราต้องพัฒนาตัวเองนะครับพัฒนาแล้วก็สามารถสร้างตัวเองให้กลับมาเป็นผู้จ่ายซะกาตได้
นอกจากนั้นที่ประชุมได้ให้ความรู้แก่ผู้นำชุมชนในการหาแหล่งทุนภายนอก เพื่อมาหนุนเสริมผู้ที่ขาดโอกาส และคนยากจนในชุมชนเพื่อให้เข้าถึงแหล่งทุน
ในวันนี้ได้มีโอกาสได้มาอู้กับทาง ผู้นำชุมชนของมุสลิมเรานะครับในเรื่องของสวัสดิการสุขภาพของมุสลิมในพื้นที่ของตัวเก่านะครับว่าเรามีสิทธิอย่างพ้อง เช่น สิทธิในเรื่องของคนพิการ สิทธิของผู้สูงอายุ สิทธิของผู้ทหารผ่านศึก สิทธิของการรักษา สิทธิของการใช้ การรักษาต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้ ชุมชนเรานะมีการพัฒนาศักยภาพคือมากขึ้น เพื่อที่จะเป็นฐานข้อมูลจัดรูปแบบในการขอสวัสดิการขอโครงการต่างๆ เกี่ยวกับงบประมาณจากภาครัฐได้ ซึ่งเปิ้นมีอยู่แล้วนะครับ อยากจะให้ทางเฮาเนี่ยรวบรวมข้อมูลต่างๆ ส่งมาที่ทาง กองทุนซะกาตเฮาเพื่อที่จะพัฒนาต่อไปครับ
อาจารย์มูฮัมหมัดบินตัวนักวิชาการศาสนาประจำกองทุนซะกาตจังหวัดเชียงใหม่ ได้กล่าวเสริมถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ออกซะกาตและผู้รับซะกาต
ประชุมครั้งนี้ก็ทางกองทุนซะกาตก็พยายามชี้แจงถึงอามานะห์ของผู้ที่ทำงานในกองทุนซะกาตในการที่จะนำเอาซะกาตซึ่งเป็น ฟัรดูของพี่น้องมุสลิมมาฝากไว้อยู่ภายใต้การรับผิดชอบ เอาไปให้กับบุคคลที่มีสิทธิ์รับซะกาตจริงๆและ เมื่อเราทำเช่นนี้แล้วเราก็ได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะที่เป็นตัวแทนหรือเป็นผู้ที่รับอามานะห์จากผู้ที่จำเป็นจะต้องออกซะกาต และกองทุนซะกาตก็เก็บรวบรวมมาและนำซะกาตนี้ไปให้กับบุคคลที่มีสิทธิ์รับซะกาตที่แท้จริงที่เขามีความเดือดร้อนบุคคลที่ยากจนและบุคคลที่อัลกุรอานได้ระบอกไว้ เพื่อจะได้ตรงประเด็นตามเจตนารมณ์ของอัลกุรอานตามเจตนารมณ์ของอัลอิสลาม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับว่า พวกเราทุกคนนั้น เป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบอยู่และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ต้องทำการสอบสวนเราในวันกิยามะห์ถึงสิ่งที่เรารับผิดชอบหรือถึงบุคคลที่อยู่ภายใต้การรับผิดชอบของเราซะกาตก็คือเป็นบทบัญญัติที่บอกให้รู้ว่า บุคคลที่มี การครอบครองทรัพย์ ตามพิกัดตามจำนวนที่ศาสนาได้ระบุไว้ตามเงื่อนไขที่ศาสนาได้ระบุไว้เขาจะได้รู้ว่าเขาจำเป็นจะต้อง นำเอาสิทธิทางทรัพย์สินของเขานั้นไปหยิบยื่นให้กับบุคคลที่อัลกุรอานได้ระบุไว้นะ นี่คือประเด็นสำคัญที่มองในมิติของสังคมนะการอยู่ร่วมกันการช่วยเหลือกันและการหยิบยื่น นะครับลดช่องว่าง หยิบยื่นการช่วยเหลือให้กับบุคคลที่อ่อนแอหรือบุคคลที่มีความจำเป็นในขั้นพื้นฐานของการดำรงชีวิตของเขาแล้วก็นั่นคือการทำให้บทบัญญัติของอัลอิสลามนั้นได้เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นในสังคมมุสลิมเรานะครับต้อง
ดังนั้นจึงมองว่าการจัดการสวัสดิการในชุมชนในเรื่องของสกาดเป็นหน้าที่ของผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาจะต้องประสานหาความร่วมมือในการจัดการสกาดสู่มือผู้มีสิทธิ์รับสกาดในสังคม ชุมพลศรีสมบัติรายงาน ครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับในการจัดการการทำงานของกองทุนสกาดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็คอยหนุนเสริมอยู่
ครับผม
นะครับก็เราก็ยินดีนะครับที่เรามี ผู้นำในสังคมนะครับ
ครับ
ที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมต่อบ้านต่อเมืองต่อพี่น้องที่ยากจนนะครับผม
ครับ
เราก็จะสะท้อนเห็น ความเป็นเอกภาพในสังคมได้เลยนะครับผม
ครับผมครับนี่คือทิศทางและแนวทางของการทำงานของจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ครับ
ในการเปลี่ยนผ่านในการมีผู้นำในช่วงในเวลาที่ผ่านมาครับผมซึ่งเราก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงเรื่องของบุคลากรและก็หนุนเสริมในเรื่องของบุคลากรในชุมชนต่างๆให้มีส่วนร่วมในการทำงานของภาพรวมกว้างขึ้นมากกว่าที่ผ่านมาครั้งครับผมครับ
ครับผมก็อยากจะฮื้อนะครับหลายๆจังหวัดหลายๆชุมชนนะครับที่มีพี่น้องมุสลิมอยู่ในพื้นที่นะครับเรา
ครับ
จะหาทางแก้ไขปัญหาสังคม ได้จะใดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของปากท้องของพี่น้อง เจ้าบ้านที่กำลังได้รับความทุกข์ยากอยู่นะครับ
ครับ
เราจะดูแลกันอย่างไร
ก็ต้องพยายามครับเนาะ
ครับ
เรื่องของสังคมชุมชนวันนี้ศาสนาสังคมและเศรษฐกิจจะต้องไปร่วมกันเป็นทิศทางเดียวกันแล้วก็ใช้มิติในการปรึกษาหารือร่วมกันนะครับผมครับ
ครับผมก็สังคมจะอยู่ได้นะครับเมื่อคนจนคนรวยนะครับต่างให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับผม
ครับ งดงามครับ
ครับมันเป็นความงดงามหนึ่งในสังคมว่าหน้าที่ของคนที่มีก็จะต้องช่วยเหลือคนที่บ่มีนะครับโดยเฉพาะคน8ประเภทนะครับที่ได้ระบุไว้ในอัลกุรอานนะครับผม
ครับ
ครับไปเลยครับวันนี้
ครับผม
เราจะไปรู้จักกับท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับคุณชาติชายน้อยสกุลหรือฮัจญีอุสมานนะครับ
ครับผมครับ มาชาอัลลอฮ์คู่หนึ่งคู่หนึ่ง
อุสมานน้อยสกุลครูหนึ่งนะครับผม
ครับคู่หนึ่ง
ก็หลังจากที่มีการเลือกตั้งเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับนะ
ครับผมครับ
เราก็ได้มีโอกาสอู้คุยกับ ท่านประธานจังหวัดท่านใหม่นะครับซึ่งยังเป็นคนหนุ่มอยู่ก็อายุยัง จะครบ50ประเมินนี่ละเนาะอย่าพาไปฟังวิสัยทัศน์นะครับ ของท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านใหม่นะครับแล้วก็ เราไปดูภาพรวมของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ว่าในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยมีการบริหารจัดการ ชุมชนยังไงจะใดนะครับผมเอาไปรับชมครับผม
ครับไปรับชมดูครับผมครับ
يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
การคัดเลือกคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนแทนคณะกรรมการชุดเดิมที่หมดวาระลงที่ผ่านมามีอิหม่ามสามมัสยิดประกอบด้วยมัสยิดญามิอุนอิสลามแม่เสลียงมัสยิดอันอิสลออำเภอปายและมัสยิดนูรุตตักวาอำเภอเมืองเป็นผู้คัดเลือกคณะกรรมการชุดใหม่มีผลทำให้นายชาติชายอุสมานน้อยสกุลได้รับการเสนอชื่อและดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนคนใหม่ เรามาอู้คุยกับคุณชาติชายน้อยสกุลในฐานะอามีรผู้นำสูงสุดในองค์กรศาสนาอิสลามในจังหวัดแม่ฮ่องสอนถึงวิสัยทัศน์การทำงานหลังจากที่ได้รับตำแหน่ง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับผมชาติชายหรืออุสมานน้อยสกุลนะครับปัจจุบันเป็นดำรงตำแหน่งประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นอิหม่ามมัสยิด นูรุตตักวาอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนนั้น ในส่วนตัวแล้วผมเนี่ยอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับแต่ว่ามัสยิดใหญ่นั่นก็คือส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่แม่เสรียงและอำเภอปายนะครับเรามีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดด้วยกันอยู่ 11 ท่านด้วยกันนะครับก็มีแม่เสรียง 7 ปาย 3 แล้วก็อำเภอเมือง 1 นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับปีนี้ก็ชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้โอกาสคนรุ่นใหม่นะครับผมก็ปัจจุบันก็อายุ 49 ปี หน้าที่ราชการปัจจุบันผมดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับโดยภารกิจส่วนรวมแล้วผมถือว่าผมมีภารกิจค่อนข้างเยอะแต่ในส่วนของมุสลิมเราแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาผมก็จะเป็นตัวประสานในระหว่างภาครัฐกับในส่วนของสังคมมุสลิมเราอยู่แล้วอยู่นะครับปีนี้นั้นก็ได้รับความไว้วางใจให้มาดำรงตำแหน่งนี้ฉะนั้นในส่วนตัวแล้วผมก็จะมีแนวทางอยู่2อย่าง 1 อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีงามในชุดที่ผ่านๆมาเขาทำอยู่แล้วเราก็จะสานต่ออันที่2อะไรที่คิดว่าทำแล้วจะให้สังคมมุสลิมนั้นเป็นที่ยอมรับแล้วก็มีสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นผมก็จะพยายามที่จะทำ โดยการของผมนั้นหนึ่งเราจะให้เกียรติกับผู้อาวุโสนะครับคณะกรรมการแล้วผมก็มีแนวทางที่จะตั้งคณะทำงานเป็นฝ่ายต่างๆขึ้นมาและที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องไม่ลืมผู้อาวุโสก็คือที่ปรึกษาที่ผมจะนำเข้ามาในการทำงาน ปรึกษาหารือกันเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราจะต้องเอาศาสนามาเป็นที่ตั้งเอาศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินงานเราอาจจะไม่เหมือนเขาทุกอย่างเพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีการประชุมมีการมุชาระแล้วนั่นคือสิ่งที่อัลเลาะห์และนบีนั้นรับรองที่จะทำให้เกิดความสำเร็จถึงแม้ว่ามันจะมีความผิดพลาดแต่ว่าอัลเลาะห์ก็จะให้การช่วยเหลือผมหวังว่าอย่างนั้นนะครับผมครับผมแล้วนโยบายนะครับในการทำงานเกี่ยวกับมัสยิดนะอันในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะจัดให้มีการประชุมนะครับการประชุมประจำเดือนของคณะกรรมการโดยที่จะมีการเป็นลักษณะการประชุมสัญจรนะครับก็ เริ่มต้นตั้งแต่แม่เสรียงอำเภอเมือง และก็อำเภอปายนะครับ เราจะพยายาม เพราะว่าการที่เราไปประชุมเนี่ยเราจะได้เห็นบริบทของแต่ละพื้นที่นะครับ ปัญหาอุปสรรค แล้วก็แม่ฮ่องสอนนั้นจะมีปัญหาในเรื่องของเด็กต่างด้าวอะไรต่างๆ แล้วก็คนที่เขา ทุนการศึกษาของเด็กโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะพยายามให้แต่ละพื้นที่นั้นเอาปัญหาและอุปสรรคนั้นมาคุยกันให้บ่อยขึ้นให้มากขึ้น แล้วก็จะมีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นให้มาเป็นที่ปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่น หรือส่วนราชการเราจะต้องมาประชุมเพื่อกำหนด เหมือนกับเป็นพันธกิจและวิสัยทัศน์ของกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนว่าบริบทของเรานั้นอาจจะไม่เหมือนกับแต่ละที่แต่เราจะมาปรับทำยังไงให้ มีแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานนั้นให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับผมก็ในส่วนของฮาลาลนั้นผมมีนโยบายหลักๆอยู่2อย่าง อันที่1คนที่จะปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับกิจการของฮาลาลของจังหวัดนั้น จะต้องประกอบไปด้วย2ส่วน ส่วนคือผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย 2 ผู้ที่มีความรู้ทางด้านศาสนา ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ฟอร์มทีมไว้ละ ฟอร์มทีมนี้เราก็คืออย่างน้อยเราก็จะมีคนจากอำเภอแม่เสรียงและอำเภอปายนะครับ ซึ่งจะมีคนที่เขามีความรู้ทางด้านศาสนาเนี่ยเพื่อที่จะมาช่วยเรานะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่าเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการทำงาน แล้วอันที่สองนโยบายของผมก็คือว่าทำอย่างไรให้ช่วยชาวบ้านได้มากที่สุด ค่าใช้จ่าย ค่าธรรมเนียม เราอยู่ได้เขาอยู่ได้ เราจะไม่เอาสิ่งต่างๆ เหล่านี้มาเป็นประเด็นว่าเราจะต้องมีรายได้มากขึ้น แต่ในขณะที่เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านขายไม่ได้ทำไม่ได้ เขาก็จะไม่เข้ามาสู่ในระบบเรา เขาก็จะถอยหลังไป ดังนั้นเราจะทำยังไงให้เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ ดังนั้นค่าธรรมเนียมเนี่ยผมบอกเลยว่าเราจะอยู่ในระดับต้นๆนะครับเพื่อที่จะช่วยเขาและไม่เน้นเรื่องรายได้จากการฮาลาลนะครับผมก็อยากจะฝากขอความร่วมมือนะครับแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวเนาะ ผมก็อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับปัจจุบันผมอายุ 49 ปีนะครับผมก็พยายามที่จะเอาคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเข้ามาทำงาน ไม่ใช่ว่าจะเป็นเลขาผมก็จะเป็นปลัดอำเภอแม่เสลียงนะครับแล้วก็มีพรรคพวกที่แบบเป็นข้าราชการเป็นพ่อค้าเป็นอะไรมา แต่เราก็จะมีผู้อาวุโสไว้สำหรับให้ข้อคิดให้ข้อแนะนำและคนที่เขามีความรู้ความสามารถในแต่ละด้านนั้นเข้า มาทำงาน อันนั้นก็ ผมหรือคณะกรรมการเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานนี้สำเร็จได้แน่นอนนะครับดังนั้นเราจะขอความร่วมมือทุกท่านมีอะไรที่จะแนะนำ หรือว่าจะให้ข้อเสนอแนะกับทางคณะกรรมการยินดีและขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
แม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดชายแดนจังหวัดหนึ่ง ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกับสหภาพพม่าตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกสุดของภาคเหนือ ปัจจุบันมีการปกครองออกเป็น7อำเภอ คืออำเภอเมืองอำเภอแม่เสลียงอำเภอขุนยวมปายแม่ลาน้อยสบเมยและปางมะผ้า แม่ฮ่องสอนได้ชื่อว่าเป็นเมืองสามหมอก เนื่องจากเป็นเมืองในหุบเขาล้อมรอบด้วยภูเขาสลับซับซ้อนทอดขนานไปกับทิวเขาถนนธงชัยและทิวเขาแดนลาว ดังนั้นจึงถูกปกคลุมด้วยหมอกตลอดทั้งปี มีทิวทัศน์สวยงามตามธรรมชาติของเทือกเขาสลับซับซ้อน และป่าไม้นานาพันธุ์จนมีคำกล่าวเปรียบเทียบเสมือนเป็นเมืองสวิตเซอร์แลนด์ของเมืองไทย ในส่วนของชาวมุสลิมมีมุสลิมอยู่ประมาณ 1,300 คน โดยกระจายตัวอยู่ตามอำเภอต่างๆ เกือบทุกอำเภอ มีอาชีพค้าขาย มีมัสยิด ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 3 แห่งประกอบด้วยมัสยิดยามีอาตุลอิสลาม
และรับราชการเป็นผู้ใหญ่
ตั้งอยู่ในอำเภอแม่เสรียง 2 มัสยิดอันอิสลอตั้งอยู่ที่อำเภอปาย เรามาเริ่มจากมัสยิดนูรุตตะกวา ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านอิหม่ามชาติชายน้อยสกุลหรืออิหม่ามอุสมานได้กล่าว ถึงมัสยิดว่า
ส่วนของมัสยิดนูรุตตักวาอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนี่นะครับ เป็นหนึ่งในสามมัสยิดที่ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งถ้าไล่เรียงลำดับไปแล้วมัสยิดหลังแรก แล้วก็เป็นชุมชนใหญ่ก็จะอยู่ที่ มัสยิดยามีอะตุลอิสลามที่แม่เสลียงนะครับ ซึ่งจะเป็นมัสยิดแล้วก็เป็นชุมชนที่ มี ประวัติศาสตร์ค่อนข้างยาวนานในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็อันที่สองมัสยิดหลังที่สองก็คือมัสยิดอันอิสลอที่อำเภอปาย ซึ่งก็จะเป็นพี่น้องสายจีนนะครับ แล้วก็จะมาถึง มัสยิดนูรุตตักวา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการรวมตัวของพี่น้องมุสลิมในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเดิมแล้วเนี่ย จะมีมาค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่าเนื่องด้วยกับว่าการคมนาคมอะไรต่างๆเนี่ยการเดินทางสมัยก่อนค่อนข้างลำบากดังนั้นคนที่มาอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นคนที่มาจากที่อื่นนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องจากบังกลาเทศอะไรต่างๆที่จะมาค้าขายมา แล้วก็แบ่งตัวมาจากแม่เสลียงเป็นหลักนะครับ พอมาอยู่ตรงนี้ก็มาค้าขายมาอะไร แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการรวมตัวกันเพื่อทำอะไรมา ซึ่งถ้าตามประวัติศาสตร์จริงๆก็อยู่ประมาณ 40-50 ปีได้นะครับ มีการรวมตัวกันเพื่อทำละหมาดทำอะไร แล้วก็จะมี แม่ฮ่องสอนนั้นมีชายแดนติดกับพม่า ซึ่งบางครั้งชนกลุ่มน้อยไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่เองหรือพี่น้องพม่าเองที่เป็นมุสลิมเราเนี่ยก็จะเดินทางเข้าออกเมื่อก่อนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วตอนหลังมาก็ มีการขยับขยายไปทำงานเชียงใหม่กรุงเทพอะไรเยอะขึ้น แต่หลักๆของมัสยิดนูรุตตักวาแม่ฮ่องสอนเนี่ย นอกเหนือจากคนที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งถ้าตามเอกสารทะเบียนอะไรจริงๆเนี่ยอยู่ไม่เกิน 15 หลังคา 15 ครอบครัว ซึ่งจะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงและเด็กรวมกันแล้วประมาณ 50 คนด้วยกัน แต่เราจะเป็นสถานที่ที่ 1 เราเป็นอำเภอเมือง 2 เราเป็นมัสยิดหลังเดียวในอำเภอเมืองนะครับ และสิ่งที่เราจะต้องรองรับตลอดก็คือ 1 นักท่องเที่ยวที่จะต้องเดินทางมาเที่ยวจะต้องมาละหมาดมาทานอาหารตรงนี้ 2 ข้าราชการที่มาประชุมมาอะไรต่างๆ ก็จะมาพักแวะมาอะไรต่างๆนะครับดังนั้นนี่คือความเป็นมาของชุมชนมุสลิมตรงนี้ซึ่งเราจะอยู่ในชุมชนปางล้อ ปางล้อนี่เป็น1 ใน 6 ชุมชนของเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นเทศบาลเล็กๆ 6 ตารางกิโลเมตร เป็นสนามบินไป 2 ตารางกิโลเมตรเราอยู่ใน เราอยู่กัน10 กว่าครอบครัวเนี่ยแต่เรามีความสัมพันธ์กับทางชุมชน โดยอย่างหนึ่งที่มันบ่งบอกได้ชัดเจนก็คือว่าเราเป็นคณะกรรมการชุมชนถึง 3-4 คนด้วยกัน อันที่หนึ่งอันที่สองเวลามีงานมีอะไรต่างๆ ซึ่งเราสามารถพึ่งพาอาศัยกันได้เนี่ยเราก็จะให้ความร่วมมือเขานะครับเป็นที่ปรึกษาให้เขา มีงานศพมีอะไรที่จอดรถไม่พออนุญาตให้มาจอดในมัสยิดได้อะไรต่างๆนะครับเก้าอี้ไม่พอมาเลยไม่ต้องยืมนะครับ ก็ให้มาอันนี้ซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยจะค่อนข้างดีนะครับ รูปแบบพิเศษเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับลำปาง หน้าวัดเนี่ยหน้ามัสยิดจะเป็นวัดนะครับ ด้านข้างจะเป็นโบสถ์ด้านหลังจะเป็นโรงเจนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราอยู่เป็น ชุมชนที่มีความใกล้ชิดอบอุ่น เหมือนพี่เหมือนน้องกันมากกว่านะครับ อันนี้คือสิ่งเรื่องของมัสยิดเรื่องการบริหารจัดการเนี่ยตอนนี้เรามีคณะกรรมการซึ่ง ด้วย ประชากรของเราน้อยนะครับ ดังนั้นคณะกรรมการมัสยิดเราจะมีกันแค่ 6 คนแค่นั้นเองนะครับ นอกเหนือจากอิหม่ามคอเต็บและบิลันนะครับ ทีนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญคือเรื่องหนึ่งเรื่องของอามันมัสยิดแก่เรื่องของการศึกษาของผู้หญิงและเด็ก ซึ่งตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่กันเนี่ยแล้วเรามีอิหม่ามนำละหมาดเรามีอิหม่าม ถูกต้องตามกฎหมายนะครับและที่สำคัญเรามีครูที่รับผิดชอบในเรื่องการเรียนการสอนของ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กเราก็จะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็การอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ย ผมถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้ภาพพจน์ของมุสลิมเรานั้นถูกยอมรับในสายตาของคนศาสนิกอื่นนะครับ
ถึงแม้มุสลิมในจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีจำนวนไม่มากเมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นๆ แต่ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ในแนวทางของศาสนา และสามารถอยู่ร่วมกับพี่น้องต่างศาสนิกต่างเชื้อชาติและต่างวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดี และคณะกรรมการประจำมัสยิด สามารถปฏิบัติตามหน้าที่รับผิดชอบได้เป็นอย่างดี รายงานโดยชุมพลศรีสมบัติ ครับพี่น้องครับที่ได้ชมผ่านไปแล้วนะครับก็เป็น วิธีหนึ่งนะครับของพี่น้องมุสลิมในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนบ่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าการจัดการบริหารค่อนข้างจะโอเคนะครับเนาะถือว่าเป็น พื้นที่ตัวอย่างแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่เมืองล้านนานะครับ ครับพี่น้องครับวันนี้เรามีช่วงรายการของ ฮาลานล้านนานะครับ ซึ่งเราจะพยายามนะครับ
ครับ
ไปติดตามนะครับของกินอร่อยอร่อยหรือธุรกิจของพี่น้องมุสลิมนะครับ มานำเสนอ วันนี้ปาไปย่าน ตะกวานเนี่ยนะครับย่านวัดเกตนะครับ วันนี้ไปเจอกับร้านอามีนนะครับผม
<laughs> ร้านใครอะไรเอ่ย อามีนครับผมครับ
กับพร้อมกับบรรยากาศที่งดงามครับไปติดตามรับชมจากรายงานครับผม สลามล้านนาชวนชิมวันนี้มาที่ชุมชนมุสลิมอัตตักวาเชียงใหม่ เป็นอีกหนึ่งชุมชนมุสลิมที่มีความหลากหลายทั้งวิถีประเพณีและศาสนา ในชุมชนแห่งนี้มีร้านอาหารที่หลากหลาย ซึ่งมีป้ายแนะนำไว้หน้ามัสยิดอัตตักวา แนะนำร้านอาหารแต่ละร้าน และเมนูเด็ดๆต่างๆ ไว้ให้คุณเลือกชิมมากมาย ก่อนจะไปร้านอื่นนะครับ พามารู้จักร้านอามีน ร้านอาหารตามสั่ง ที่ยืนหยัดอยู่กู้ชุมชนมาร่วม 30 ปี มีอาหารที่หลากหลายทั้งอาหารจีน อาหารไทยและอาหารอินเดีย นอกจากนั้นร้านอามีนยังรับจัดอาหารกล่องสำหรับนักท่องเที่ยว อาหารโต๊ะจีน อาหารบุฟเฟ่ต์นอกสถานที่ ซึ่งร้านอามีนก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าเสมอมา เมนูในวันนี้ทางรายการสลามล้านนาชวนชิม ขอเสนอเป็นอาหารอินเดียมุสลิมของร้าน โรตีจิ้มแกง โรตีนุ่มๆ แกงอร่อย มีทั้งแกงเนื้อ หรือคนเมืองว่าแกงจิ้นมัสลา แกงถั่ว หรือแกงดาน พร้อมทั้งข้าวหมกไก่ ไว้บริการพี่น้องที่อยากชิมอาหารมุสลิมที่ขึ้นชื่อของร้าน และแน่นอนเป็นที่นิยมชมชอบของชาวต่างชาติที่เข้ามากินอาหารที่ร้านแห่งนี้ ย่านวัดเกตชุมชนมัสยิดอัตตักวานอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของพหุวัฒนธรรมแล้ว ยังมีร้านอาหารมุสลิมหลากหลายร้าน จะเป็นร้านฮะบีบข้าวซอยยูนาน หรือร้านข้าวซอยป้าไผ่ซึ่งถือว่าเป็นร้านดังในจังหวัดเชียงใหม่ ก็อยู่ในย่านนี้ ชุมชนมัสยิดอัตตักวาเชียงใหม่ จึงเป็นชุมชนที่มีเสน่ห์ทางด้านกิจกรรมวัฒนธรรม โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีพี่น้องมาเยือนเชียงใหม่ บ่ควรพลาด ชุมพลศรีสมบัติรายงานมองสังคมมุสลิมล้านนานะครับ
ช่วง
ก็ได้เดินทางมาถึงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับเลือกครับผม
ครับนี่คือช่วงสุดท้ายของรายการก็ได้เห็นภาพรวมของสังคมมุสลิมล้านนาจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแล้วก็ได้ชมบรรยากาศร้านค้าร้านอาหารตัวเองครับผมเนาะ
ครับอยากจะเห็นพี่น้องนะครับทุกๆพื้นที่นะครับพี่น้องมุสลิมในทุกพื้นที่นะครับมีความรักความสามัคคีนะครับ
ครับ
มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ทุกวันนี้นะครับบางทีเราอาศัยทุนภายนอกน้อยเลยเนาะ
ครับผมครับ
เราบ่ค่อยได้ดูว่าทุนภายในเรามีนักน้อยขนาดไหนนะครับ
ครับ ครับ
บางทีเนี่ยเราปล่อยให้คนข้างนอกนะครับมาหยิบฉวยโอกาสที่จะช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่เรานะครับโดยที่เราอาจจะนั่งมองเฉยๆนะครับแต่วันนี้นะครับถ้าหากว่าชุมชนสังคมนะครับเราลุกขึ้นมาดูแลกันนะครับ
ครับผม ครับ
ผมก็คิดว่า
ครับ
ในสังคมคงจะมีความสันติสุขมามี ความเหลื่อมล้ำนะครับในสังคมในพื้นที่ต่างๆนะครับเลิศครับนะ
ครับผมครับก็หวังไว้ว่าเราจะได้ เจอบรรยากาศของการร่วมด้วยช่วยกันในทุกๆชุมชนซึ่งการร่วมด้วยช่วยกันนั้นแต่ละครั้งแต่ละอย่างนั้นมันจะได้เกิดความสามัคคีเนาะเกิดความฮักความผูกพันและเป็นการเข้าถึงเข้าหาอย่างจริงใจครับผมครับเนาะเพราะว่าวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมชุมชนคือการแบ่งแยกแตกแยกและก็แตกต่างโดยที่ทุกคนอาจจะเลือกข้างเลือกอย่างโดยบ่รู้ตัวครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากลับมาสู่วิถีของการดำเนินชีวิตด้วยการเข้าถึงเข้าหาเข้าใจ
ครับ ครับ
ร่วมแรงร่วมใจเนาะร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันพัฒนาอินชาอัลลอฮ์ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่ครับ
ครับ ครับผมอินชาอัลลอฮ์ครับขอบท้ายนี้นะครับก็ขอดุอาเหมือนเช่นเดิมนะครับขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับที่รับชมรายการนี้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับมีริสกีที่กว้างขวางนะครับเป็นที่ฮักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับการงานอามานของท่านนะครับอยู่ในการพึงพอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์ครับได้รับความสำเร็จครับวันนี้ก็ขอลาจากพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ อามีครับ อามีครับ อินชาอัลลอฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام.